วางมือก่อน ค่อยหาใหม่ กินข้าวพร้อมกันครับ โอ้ หนึ่งดุกนะครับ หนึ่งดุกสองช่อน ครับ
ครับ ผมบีมอินดี้อีสาน
บีมอินดี้อีสาน มื้อนี้มาหยังครับ สิมาหยัง
มาเอาปลาครับ
มาเอาปลา แล้วก็มากินข้าวท่ง น้องบีมอินดี้อีสาน อันนี้น้องหยังข้างหลังนี่ ชื่อน้องหยัง
ค็อกเทล
น้องค็อกเทล น้องค็อกเทลมาด้วยนะครับ ทีมงานมาเอาปลานี่ทีมงานแม่ครัวครับ มื้อนี้เฮาสิมากินข้าวท่ง แล้วก็มาหาปลาเผาปลาค่อใหญ่กินกับตำบักหุ่ง ตามไปเบิ่งเด้อครับว่าสิหมานบ่ ตามน้องบีมมาเลยครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนๆ ช่องอินดี้อีสานครับ มื้อนี้ผมก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวป่า มาหาปลา มากินปลาเผากันครับ มาตามผลงานกันเลยครับผม
ทีมงานหาปลาครับ คุณพ่อครับ บ่รู้ว่าหมานหรือเปล่า เพิ่นย้ายหมายแล้ว หมายแรกไม่หมานว่าซั่น เป็นน้ำคลอง คลองขุดบ่พ่อ หรือว่าคลองธรรมชาติ อ๋อ เป็นคลองขุดนะครับ บ่เป็นคลองธรรมชาติ นี่เด้อ กำลังสิย้ายหมายใหม่เด้อครับ หมายแรกว่าบ่หมาน มาลุ้นกัน สิได้ปลาเผากินกับตำบักหุ่งบ่ครับ มาลุ้นกันเด้อครับ ไป บรรยากาศอยู่ท่งอยู่ท่าอยู่ไฮ่อยู่นาครับ บ้านหนองสนมครับ โอ้โห ป่าไม้หลาย ธรรมชาติยังอุดมสมบูรณ์ครับ อันนี้คลิปที่แล้วผมก็มาเก็บเห็ดอยู่แถวนี้แหละครับ นี่เด้อ ป่าเห็ดที่มาเก็บปีที่แล้วครับ ที่ได้ชมคลิปหรือว่าย้อนเบิ่งคลิปย้อนหลังเลยครับ นี่ อีสานคุณยายกับคุณแม่ครับ หาที่พักพิงอยู่ฮ่ม เฮ็ดกับข้าวกับปลา ถ้ากินข้าวเที่ยงนำกันครับ นี่ครับบรรยากาศคลอง ทางย่างก็มีแต่หนามไม้ยาลาบเด้อครับนี่ หนามไม้ยาลาบเห็นว่ามีราคาเด้อครับ แต่พ้อแบบใบด่างเด้อครับเด้อ ส่งออกญี่ปุ่นได้ครับ เป็นไม้ประดับ ไม้ยาลาบทำไมญี่ปุ่นต้องการนะครับ ชาวไร่ชาวนาเฮาอาจสิบ่ฮู้จักประโยชน์มันหลายนะครับ แต่ว่ามันเป็นสมุนไพรตัวหนึ่งนะครับ แต่ผมจำบ่ผิด แล้วก็คนญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นนี่เขาเอาไปไว้เพราะว่าบ้านเขาแผ่นดินไหว เวลาแผ่นดินไหวเนี่ย เขาสิสังเกตว่าใบมันสิหบ เห็นบ่ครับ มันถืกการไหวติงมันก็สิหบ เป็นสัญญาณเตือนแผ่นดินไหวได้ดีครับ เขาก็สิปลูกใส่กระถางน้อยๆ ไว้ ไว้เบิ่งเวลามีแผ่นดินไหวเขาสิสังเกต นี่ไม้ยาลาบว่ามันหบใบบ่ ถ้าใบมันหบแสดงว่ามันถืกการสั่นสะเทือน นี่ครับ เลยมีประโยชน์ครับญี่ปุ่น แต่ช่องทางการขายผมก็บ่แน่ใจครับ ต้องเข้าไปเบิ่งในกลุ่มนะครับเด้อ ครับ ทีมงานแบกแหกับดางมาครับ หมายที่สอง อยู่ป่าบัวครับ นี่ป่าบัวนี่บ่น่าพลาดครับ ปลามันต้องอยู่นี่แน่นอน ปลามันมักซ่อนอยู่นำป่าบัว
นี่หยิบทีละอันแล้วก็เอาไว้ในนี้ลูก เออ หยิบทีละ
ครับ พอเจอหมายที่ต้องการแล้วเด้อครับ หมายที่สองนี่อยู่ป่าบัว เพิ่นก็ได้กัดดางแล้วก็ไล่ต้อนปลามาครับ หลังจากนั้นก็สิได้รื้อกอบัวขึ้นมา สิลุยหาปลานะครับ หว่านแหจอบบอน มาลุ้นกันว่าสิหมานบ่ครับ พอได้ปลาแล้วเฮาก็สิไปเผากินกับตำบักหุ่งกันครับ เป็นเมนูเด็ดของการลงท่งลงท่า
เอากอบัวขึ้นนะครับ เพราะว่ากอบัวมันเป็นอุปสรรคของการหว่านแหครับผม มื้อนี้มาลุ้นกัน เห็นเล่นไกลอยู่ เราหายไปเลย บีม ระวังมันเงี่ยงเด้อลูก ปลาเข็งมันปักมือเด้อ กล้าจับบ่ จับให้มั่น จับตรงหัวมัน ไปจับหาง ระวังมันสะบัดเด้อ
อย่าไปเอางูเขียว อย่าไปเอางูเขียวนะ
<laughs> จับงูเขียวซะ โอ้ น้องบีม นี่ไปหาค็อกเทลแล้ว บีมจับปลาเก่งครับ น่าเรียบร้อย นี่ครับ เมนูตอนเที่ยงเฮา พอปิ้งกินกับตำบักหุ่งเหรอครับ โอ้ สารพัดปลา มีปลากระสูบ ปลากระแยง ปลาค่อ ปลาเข็ง ได้ปลาแล้วครับ เดี๋ยวปลาไปให้ยายปิ้งแล้วเด้อครับ ตอนนี้ ไปกับน้องค็อกเทล ไปเดินไป <laughs> พาย ปลามันหนัก <laughs> ไหวบ่
ทีมงานหาปลาพอได้ปลามาแล้วครับ ผมก็ได้เตรียมเตาสำหรับทำพิธีฌาปนกิจปลาครับ เมนูนี้รับรองเด็ดแน่นอน ปลาเผาตำบักหุ่ง พู้นน่ะ ปลาค่อใหญ่ขึ้นมาแล้ว ไฟเฮาก็พร้อม น้องบีมก็จับปลามาให้ พร้อมเผาแล้วครับ
เอาจับยกอย่างนี้ ใส่จัมโบ้ครับ พร้อมย่างแล้วครับ
ชีวิตลูกอีสานก็แบบนี้ล่ะครับ ไปท่งไปท่าก็อยู่ง่ายกินง่าย วัตถุดิบก็หาจากป่า ปลาก็หาจากน้ำ บ้านเฮามันอุดมสมบูรณ์ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว บ่ได้ซื้อได้หาข้าวยากหยังมากมายครับ มีหยังก็กินไปตามประสา พู้นครับ ได้ปลาขึ้นมา ปลาค่อใหญ่ของนายแบงค์โตนี้บ่ต่ำกว่า 5 ขีดครับ
สะดุ้ง โอ้ สะดุ้งกับหมานคือกันครับ ขึ้นมาแล้วครับ ปลาค่อเด้อครับเด้อ ผลงานทีมงาน นี่นายแบงค์นะครับ โอ้ หนึ่งดุกนะครับ หนึ่งดุกสองช่อน ครับ หลังจากหาปลาได้แล้วนะครับ เราก็จะย่างปลากินกับตำบักหุ่งกัน เดี๋ยวผมพาตำบักหุ่งครับ มาครับ
มาท่งมาท่านะครับ ก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมลืมช้อน ลืมทัพพีมาครับ ก็แก้ไขปัญหาไปก่อนครับ ใช้มีดนี่ละคน แต่ว่าคุณแม่บอกว่าเอาไม้ดีกว่า เราก็ตัดมาให้ เสร็จเรียบร้อยไปครกหนึ่งครับ ตำบักหุ่ง แต่ว่ามื้อนี้เฮามีบักถั่วฝักยาวมานำ ก็สิเป็นการตำบักถั่วเป็นครกที่สองต่อไปครับ
ตำถั่ว ตำบักหุ่งเรียบร้อยครับ ไป โซโล่
เรียบร้อยแล้วครับ เมนูมื้อนี้ ปลาเผา ตำบักหุ่งกับตำถั่ว เสร็จแล้วก็เอิ้นทีมงานหาปลาขึ้นมากิน ขึ้นมาจากน้ำโตกะเปียก หนาวกะหนาว บักสองซาวตบลงไปสองโบก กินข้าวแซ่บแซ่บ ถ้าบ่แซ่บสิพาไปหาหมอครับ มาเด้อครับ กินข้าวนำกันครับผม พอกินข้าวอิ่มแล้ว คุณแม่ก็ดับฟืนดับไฟเตรียมตัวกลับบ้านกันครับ มาเบิ่งผลงานคุณพ่อมื้อนี้ครับ ว่าลาวสิหมานบ่
งานพ่อจะหมานไหม เอ้ย ตุ๊กแกไม่เอา น้องบีม มาก่อนครับ เด็กน้อยแอ่วเมือบ้านก็เลยบ่ได้รอถ่ายตอนเพิ่นหาปลาครับ มาเบิ่งผลงานเลยครับ โอ้โห ไม่ธรรมดา โอ้ ปลาดุกนำเด้
ครับ ขอบคุณที่รับชม จั่งใดก็ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์กันด้วยครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับผม สวัสดีครับ
โอ้ ไปแล้ว บีม จับ จับ